สวัสดีครับกุผมผมเขียนดีโปรเกมส์ผมวันนี้นะเราจะมาฉลองหนึ่งร้อยซับสไคร์บ์ทุกคนตบมือขอบคุณมากที่มที่ตบมือวันนี้นะเรามีแขกรับเชิญมากที่สุดในบริการช่องเขียนดีโปรเกมนัมันเองนะคผมนัม่นก็คือห้าคนนะครับเริ่มตน้นอันนี้ก็คือแต่ละคนก็จะมีพวกมิเตอร์แล้วก็พวกไอเดียมาบ้างนะครับเอ่มอย่าบังครับ เริ่มต้นที่คุณไอเดียก่อนนะครับผมคุณไอเดียฝากช่องหน่อยหน่อยก็ได้นะไม่ว่ากันสวัสดีค่ะย่าลืมติดตามช่องเราเคยกันทุกคนอย่าลืมเลติดตามช่องไอเดียเจ็ดทีชาแนลแล้วก็อินเจนไอเดียดูชาแนลได้วยนะครับก็คือว่าไอเดียเนี่ยเป็นคนสอนการใช้แอปไปดีแคมให้กับผมครับส่วนพี่เจ็ดก็ช่วยเป็นเพื่อนเล่นให้กับผมนั่นเองนะเออเออเออเอ่เออเออคนต่อไปไล่จากมิสเตอร์มา ่อ้จะต่ำมันนัแหละตัวนี้คุณมิสเตอร์โฟนนะคะประจำกลุ่มเขียนดีโปรเกมนั่นเองนะครับแล้วผมมิสเตอร์อะไรครับคุณไม่มีมิสเตอร์ผมก็บอกคุณเป็นคุณอินเจนไงโอเค okay, ครับอ่านี่คือมิสเตอร์โฟนนะคะผมก็คือได้มาพร้อมๆกับมิสเตอร์ไฟเลยนะ,ะไปเลยไปเลยคุไปออกคลิปกับเราบ่อยแล้วเขาก็มีความหน้าตาดีอยู่นิดนึงนะครับผมขอบคุณมากครับ นิดหนึ่งเลยต่อไปแล้วกต่อไปก็คือคุณมิสเตอร์ไฟนั่นเองครับประจำกลุ่มเขียนดีโปรเกมครับผมเป็นมิสเตอร์คนเดียวที่ผมเคยเห็นหน้าแล้วก็เคยสบตาแล้วก็เคยจับมือเขาดนั่นเองนะครับเป็นตัวเก่นตัวเขาโตมากไปเลยครับไปเลยครับโอเคครับมิสเตอร์ไฟนี่ก็คือถ้าใครที่จําไม่ได้นะอยากจะดูคลิปของมิสเตอร์ไฟก็ไปดูที่คลิปโอเมกสกูสตอรี่ใช่ไหมใช่ใช่ไหมใช่ไหมมิสเตอร์ไฟโอเคต่อไปเป็น มิสเตอร์เอ็กนะคะผมมิสเตอร์เอ็กเป็นมิสเตอร์ที่คนล่าสุดเลยที่เพิ่งมานะครับคือเป็นคนล่าสุดนั่นเองนะครับผมแล้วมิสเตอร์เอ็กเนี่ยเขามีความเกียนขั้นสุดยอดนะครับผมแล้วก็เวลาใครคุยกับเขาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยพูดหรอกครับเพราะเขาเป็นคนพูดเสียงเบาแต่นิสัยของเขาเกียนที่สุดในโลกเลยนะครับผมไม่พูดเลยนะะคโอเคครับ

ทษทีพอดียิงเร็วเกินโอเคครับอกวันนี้นะเ,เ,นเราก็เอาไว้ียงเวันนี้คนระับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสมัครช่องกำลังบังคีแล้วก็ช่องไอเดียอินเจตทีวีชาแนลแล้วก็ช่องอินเจ i ไอเดียทีวีชาแนลแล้วก็ต้องขอขอบคุณมิสเตอร์ทุกคนที่ให้ที่เป็นเกลียดมากับคลิปคลิปนี้นะคะสวัสดีครับทุกคนขอบคุณครับ,บ